นิทานเรื่อง เขยเมืองกรุง หนุ่มกรุงเทพชื่อ นบ เดินทางมาถึงบ้านเจ้าสาวที่ภาคอีสาน การต้อนรับอบอุ่นจากญาติพี่น้องทำให้เขารู้สึกดีใจ แต่เขายังอดกังวลไม่ได้ว่าจะปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตที่นี่อย่างไร ทันทีที่มาถึง นบสังเกตเห็นชาวบ้านกำลังจัดเตรียมบางสิ่งที่ดูเหมือนจะสำคัญ ใบตองถูกพับเป็นชั้นๆตกแต่งด้วยดอกไม้หลากสี บนโต๊ะตรงกลางมีข้าวเหนียว ไก่ต้มและไข่ต้มวางเรียงอยู่ ทุกคนกำลังช่วยกันจัดสิ่งที่เรียกว่า บายศรี แต่สำหรับนบมันดูเหมือนศาลพระภูมิ มากกว่า พ่อตาเดินเข้ามาอธิบายด้วยรอยยิ้มว่า นี่เป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญ เอ็งเป็นคนใหม่ ต้องทำให้ขวัญดี จะได้อยู่ที่นี่อย่างสบายใจ นบพยักหน้ารับ แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขาก็ตั้งใจทำตามทุกอย่าง เมื่อพิธีเริ่มขึ้น ผู้อาวุโสประจำหมู่บ้านท่องบทสวดอย่างขึงขัง ทุกคนตั้งใจฟัง แต่สำหรับนบ เสียงบทสวดฟังดูเหมือนคำสาปแช่งในหนังผีไทยยังไงไม่รู้ เขาเริ่มจินตนาการไปไกลว่าอาจเป็นการขอขมาผีบ้านผีเรือน เมื่อพิธีจบลง ผู้เฒ่าผูกข้อมือให้พร้อมกล่าวคำอวยพร นบกลับคิดว่านี่เป็นขั้นตอนการบูชาบางอย่าง จึงทำท่าไหว้ที่บายศรีแล้วเดินวนรอบสามรอบแบบที่เคยเห็นในวัด ญาติญาติและชาวบ้านมองตามอย่างงงๆ ก่อนจะหัวเราะกันลั่น นบ เอ็งจะเดินวนทำไม พิธีจบแล้ว พ่อตาตะโกนขำขัน นบหน้าแดง รีบตอบอย่างเขินๆ ผมนึกว่าเขาต้องบูชาศาลหรืออะไรแบบนั้นครับ เสียงหัวเราะของทุกคนดังไปทั่วหมู่บ้าน แม้จะมีเรื่องเข้าใจผิด แต่นบก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ของครอบครัวใหม่ที่รับเขาไว้ แม้ว่าเขาจะซุ่มซ่ามแค่ไหนก็ตาม หลังจากอยู่บ้านเจ้าสาวมาได้2 วัน นบเริ่มคุ้นเคยกับการตื่นเช้าทำงานบ้านตามคำบอกของแม่ยาย แม้จะยังงงๆกับอาหารการกินและขนบธรรมเนียมบางอย่าง แต่เขาก็พยายามเต็มที่ วันนี้ แม่ยายตั้งใจทำอาหารมื้อพิเศษต้อนรับลูกเขยใหม่ เป็นเมนูที่คนอีสานภูมิใจมากอย่าง ก้อยปลาซิว หรือยำปลาซิวที่ต้องใช้ปลาตัวเล็กๆ คลุกเคล้ากับสมุนไพรและน้ำปรุงรสจัดจ้าน พร้อมทีเด็ดคือ มดแดงตัวเล็กๆ สีแดงสดที่ช่วยเพิ่มรสเปรี้ยวธรรมชาติ นบนบมานี่สิ ลองชิมดู นี่ ฝีมือแม่ยายเอง แม่ยายเรียก นบเดินมาที่โต๊ะพร้อมรอยยิ้ม แต่เมื่อเห็นจานยำปลาซิวตักใส่ถ้วย เส้นผมเขาแทบตั้ง เพราะในจานนั้นมีมดแดงตัวเป็นๆคลานอยู่ด้วย แม่ มดมันขึ้นกับข้าวแล้วครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง นบพูดด้วยความตกใจ พร้อมรีบหยิบถ้วยยำไปเทลงถังขยะอย่างรวดเร็ว แม่ยายที่เดินกลับมาพร้อมข้าวเหนียวในมือถึงกับงง อ้าว นบ จานยำปลาซิวของแม่ไปไหน นบหันมาตอบด้วยหน้าตาภูมิใจว่า ผมเห็นมดแดงคลานเต็มเลยครับแม่ ผมเลยเอาไปเททิ้ง กลัวทุกคนจะกินแล้วไม่สบาย เสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วบ้าน แม่ยายถึงกับกุมขมับ โอ้ยนบ มดแดงนั่นแหละ คือรสเปรี้ยวของจานนี้ มันไม่ได้ขึ้นของนะ แม่ตั้งใจใส่มันลงไป นบยืนอึ้ง น้ำลายแทบติดคอ อะไรนะครับ ใส่มดแดงจริงๆเหรอ Quote closing parentheses dot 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 จริงสิลูก นี่แหละเคล็ดลับความอร่อยของก้อยปลาซิว แม่ยายพูดทั้งขำทั้งเอ็นดู ก่อนจะพูดติดตลกว่า คราวหน้าถ้าลูกเห็นมดในจาน ก็บอกแม่ก่อนนะ อย่าเพิ่งเททิ้งล่ะ แม้จะเงอะงะไปบ้าง แต่นบก็หัวเราะตามญาติๆและรับปากว่าจะเรียนรู้เรื่องอาหารอีสานให้ดีกว่านี้ ตอนนั้นเองที่เขารู้ว่า บางครั้งความอร่อยก็มาในรูปแบบที่เขาคาดไม่ถึงเลยจริงๆ หลังจากอาหารมื้อเช้าที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ พ่อตาเรียกนบออกไปช่วยงานในทุ่งนา นบ วันนี้เอ็งจะได้เจอกับเจ้าทอง ควายของบ้านเรา มันเป็นเพื่อนที่ดีของชาวนาเลยนะ คำว่าควายทำให้นบรู้สึกตื่นเต้นปนประหลาดใจ เพราะในกรุงเทพเขาเคยเห็นควายแค่ในสารคดีหรือรูปถ่ายเท่านั้น ไม่เคยเจอตัวเป็นๆใกล้ๆมาก่อน เมื่อมาถึงทุ่งนา พ่อตาชี้ไปที่เจ้าทอง ควายตัวใหญ่สีดำมันปลาบที่กำลังเคี้ยวหญ้าอย่างสงบ นบมองมันด้วยสายตากึ่งชื่นชม กึ่งหวาดระแวง ตัวมันใหญ่ขนาดนี้ ถ้ามันวิ่งมาชน ผมคงกระเด็นไปอีกหมู่บ้านแน่ๆ เขาคิดในใจ ไม่ต้องกลัวหรอก เจ้าทองมันเชื่อง จะลองเข้าไปลูบหัวมันดูไหมล่ะ พ่อตาพูดพร้อมพยักหน้าให้กำลังใจ นบเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างระมัดระวัง แต่เมื่อเจ้าทองเงยหน้ามองมาด้วยดวงตาโตๆ นบกลับถอยหลังกรูด พ่อตา มันจ้องผมเหมือนจะกินผมเลย พ่อตาหัวเราะลั่น ควายเขามองแบบนั้นแหละ มันไม่ได้จะกินใครหรอก เอ็งน่ะ กลัวเกินเหตุไปแล้ว หลังจากพยายามอยู่นาน นบก็รวบรวมความกล้าค่อยๆ เอื้อมมือไปลูบหัวเจ้าทอง แต่พอมือเขาสัมผัสได้ถึงขนหยาบๆ เจ้าทองก็ดันตัวเข้ามาใกล้จนเขาสะดุ้ง นบกระโดดหลบขึ้นไปบนต้นมะม่วงใกล้ๆ ด้วยความเร็วที่ไม่เคยทำได้มาก่อน พ่อตามองลูกเขยบนต้นไม้ พร้อมหัวเราะน้ำตาเล็ด นบ เอ็งปีนต้นไม้ทำไม มันแค่ดันตัวเข้ามา เพราะชอบให้คนลูบหัว ไม่ใช่จะทำร้ายเอ็ง พ่อตา มันตัวใหญ่มาก ผมตกใจนี่นา นบตะโกน ตอบลงมาด้วยเสียงสั่นๆ เมื่อสถานการณ์เริ่มสงบ พ่อตาพยายามสอนนบให้เข้าใจว่า ควายนั้นเชื่องและใจดีมากกว่าที่คิด พร้อมบอกว่า ถ้าเอ็งอยากอยู่ที่นี่นานๆ เอ็งต้องสนิทกับเจ้าทองก่อนนะ เพราะมันคือหัวใจของบ้านเรา นบยิ้มเจือนๆ และรับปากว่าจะพยายาม แต่ในใจคิดว่าสงสัยต้องใช้เวลาสักปีถึงจะเลิกกลัวเจ้าทองได้ ในยามสายของวันใหม่ แม่ยายยื่นผ้าขาวม้าผืนหนึ่งให้กับนบ นี่ลูก ผ้าขาวม้า ใช้ติดตัวไว้เลยนะ ของสำคัญของคนอีสาน ใช้ได้หลายอย่างเลย นบรับผ้าขาวม้ามาดูด้วยความสนใจ ผ้าสีสวยดีครับแม่ แล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้างล่ะ โอ้ยใช้ได้สารพัดอย่าง จะเป็นผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว ผูกเอว โพกหัว หรือแม้แต่ห่อของก็ยังได้ แม่ยายอธิบายอย่างภูมิใจ นบพยักหน้าเข้าใจ แต่ในใจคิดว่า ก็แค่ผ้าผืนหนึ่ง จะใช้ได้สารพัดอย่างขนาดนั้นจริงหรอ เมื่อถึงช่วงบ่าย นบตัดสินใจลองใช้ผ้าขาวม้าตามที่แม่ยายบอก เขาผูกผ้าขาวม้าไว้ที่เอว แล้วเดินไปช่วยแม่ยายในครัว ระหว่างที่กำลังหั่นผัก นบนึกขึ้นได้ว่าผ้าขาวม้าสามารถกันเปื้อนแทนผ้ากันเปื้อนได้ เขาจึงเอาผ้าขาวม้ามาผูกคอเหมือนพนักงานร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด แม่ยายเดินเข้ามาเห็นเข้าพอดี ถึงกับหัวเราะจนเกือบทำทัพพีหลุดมือ โอ้ย นบ นั่นเองทำอะไรน่ะ ผ้าขาวม้าไม่ได้ใช้เป็นผ้ากันเปื้อนแบบนั้นนะลูก อ้าว แล้วมันใช้แบบนี้ไม่ได้หรอครับแม่ ผมเห็นว่ามันยาวว่าดี เลยคิดว่าน่าจะกันน้ำซุปหกได้ นบตอบด้วยสีหน้าจริงจัง แม่ยายส่ายหน้าพลางขำ มันไม่ได้ใช้แบบนั้นลูก เองต้องใช้ผูกเอวเวลาลงนา หรือโพกหัวเวลาร้อนสิ แบบนี้จะดูกลมกลืนกว่า นบหัวเราะเขินๆโธ่ผมนึกว่ามันสารพัดประโยชน์ จะใช้ยังไงก็ได้ วันต่อมา พ่อตาสอนนบใช้ผ้าขาวม้าห่มตอนนอนในนา นบก็ยังทำพลาด ผ้าหลุดพันตัวจนกลายเป็นเหมือนมัมมี่ ทุกคนในบ้านหัวเราะลั่น พร้อมบอกว่า ไม่เป็นไรลูก ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คล่องเอง ถึงจะเก้ๆกังๆ แต่นบก็เริ่มเข้าใจว่าผ้าขาวม้านั้นเป็นมากกว่าผ้าผืนหนึ่ง มันคือสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ เช้าตรู่วันหนึ่ง แม่ยายชวนนบไปตลาดเช้าในหมู่บ้าน ไปตลาดด้วยกันนะลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อของอร่อยๆอ นบพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้สัมผัสตลาดพื้นบ้านของภาคอีสาน เมื่อมาถึงตลาด นบรู้สึกประหลาดใจมาก ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวา พ่อค้าแม่ค้าตะโกน เรียกลูกค้าเป็นภาษาอีสานอย่างคล่องแคล่ว มาเด้อ ข้าวจี่ร้อนๆจ้า ปลาแดกใหม่ๆจ้าเอื้อย นบได้แต่ยืนงง เพราะฟังไม่ออกเลยว่าพวกเขากำลังพูดอะไร นบไปซื้อข้าวจี่ให้แม่สิ แม่ยายบอกพลางยื่นเงินให้ นบรีบเดินไปที่ร้านข้าวจี่ แต่เขาก็เริ่มประหม่าเมื่อต้องพูดกับแม่ค้า สวัสดีครับ ขอข้าวจี่ หนึ่งชุดครับ นบพูดไทยกลางจ๋า แม่ค้ามองเขาด้วยสายตางุนงง เอ้ยว่าอย่างไรลูกกว่า ข้าวจี่บ่ นบพยายามแปลสิ่งที่ได้ยิน ใช่ครับ ข้าวจี่ แต่แม่ค้ากลับหยิบกล้วยต้มให้เขาแทน นบงงหนัก แต่คิดว่าคงเป็นข้าวจี่เวอร์ชันหนึ่งของที่นี่ จึงรับมาแล้วเดินกลับไปหาแม่ยาย นี่ครับแม่ ข้าวจี่ครับ นบยื่นกล้วยต้มให้ด้วยสีหน้าภูมิใจ แม่ยายมองกล้วยต้มแล้วหัวเราะน้ำตาเล็ด โอ้ย นบ นี่มันกล้วยต้มบ่ใช่ข้าวจี่ เอ็งไปฟังผิดมาจนได้ อะไรนะครับ ผมนึกว่าแม่ค้าเขามีข้าวจี่แบบกล้วย นบหน้าแดงด้วยความเขินอาย แม่ยายยังคงหัวเราะ เอ็งต้องหัดฟังภาษาอีสานให้ดีนะลูก ข้าวจี่คือข้าวเหนียวปิ้ง ไม่ใช่กล้วยต้ม หลังจากนั้นแม่ยายพานบกลับไปที่ร้านข้าวจี่และสอนวิธีพูดภาษาอีสานง่ายๆ บอกว่า เอาข้าวจี่จากสองเด้อ แค่นี้เอง นบลองพูดตามคำแนะนำของแม่ยาย คราวนี้เขาได้ข้าวจี่สมใจ และแม่ค้าก็ชมว่า พ่อหนุ่มจากกรุงเทพเว้าอีสานได้ดีอยู่ แม้จะมีเสียงหัวเราะจากความผิดพลาด แต่นบก็เริ่มเข้าใจความน่ารักของตลาดเช้า และเรียนรู้ว่าภาษาอีสานไม่ยากเกินกว่าที่เขาจะลองฝึก เย็นวันหนึ่ง หลังจากทานข้าวเย็นเรียบร้อย แม่ยายก็บอกกับนบด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น นบ คืนนี้ที่วัดมีหมอลำ เอ็งต้องไปดูเป็นประสบการณ์ที่ดีนะลูก หมอลำเหรอครับ นบขมวดคิ้วเล็กน้อย มันเหมือนคอนเสิร์ตในกรุงเทพไหมครับ คล้ายๆกัน แต่หมอลำสนุกกว่าเยอะ แถมมีเรื่องราวและจังหวะที่ครื้นเครง เอ็งต้องลองดูถึงจะเข้าใจ แม่ยายพูดยิ้มยิ้ม เมื่อถึงเวลางาน นบเดินตามครอบครัวไปที่วัด เสียงแคนและเสียงกลองดังสนั่นสร้างบรรยากาศครึกครื้น คนในหมู่บ้านแต่งตัวเต็มยศ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็มาเต้นอยู่หน้าลานวัด นบมองด้วยความตื่นเต้นปนสงสัย เมื่อการแสดงเริ่มต้น นักแสดงหมอลำในชุดสีสันสดใส ออกมาร้องเพลงและเต้นรำอย่างมีชีวิตชีวา เสียงเพลงจังหวะเร้าใจทำให้นบเริ่มโยกตัวตามโดยไม่รู้ตัว นบเอ็งไปเต้นหน้าลานกับพวกเขาสิ พ่อตาตะโกน บอก ไม่เอาหรอกครับ พ่อตา ผมเต้นไม่เป็น นบรีบปฏิเสธ พร้อมทำหน้ากระอักกระอ่วน แต่ความสนุกก็ไม่อาจหยุดยั้งเมื่อเพลงเร็วขึ้น คนในหมู่บ้านเริ่มจับมือนบดึงออกไปเต้นกลางลาน นบพยายามเต้นตามคนอื่น แต่ท่าทางเขาดูตลกขบขันจนคนรอบข้างหัวเราะกันลั่น นบ เอ็งเต้นเหมือนปลาดุกโดนน้ำร้อนเลยลูก แม่ยายพูดพลางหัวเราะน้ำตาไหล นบหน้าแดง แต่ก็หัวเราะตาม โธ่แม่ ผมไม่ชินนี่ครับ แต่สนุกดีเหมือนกัน เมื่อเพลงจบ นบกลับมานั่งพร้อมเหงื่อเต็มหน้า แต่เขารู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าความสนุกแบบอีสานแท้ๆ คืนนั้น นบได้เรียนรู้ว่าหมอลำไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่เป็นการเชื่อมโยงผู้คนในหมู่บ้านเข้าด้วยกัน และที่สำคัญ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและชุมชนเล็กๆ นี้แล้ว